ในช่วงนี้ขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสืบสาน รักษาและต่อยอด โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรในที่สูงให้ดีขึ้น ควบคู่ไปกับการฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกทำลาย ไปติดตามได้ในสารคดีค่ะ
สภาพพื้นป่าที่สมบูรณ์มีน้ำมีลำธารให้ราษฎรที่อาศัยอยู่บนพื้นที่สูงได้ใช้หล่อเลี้ยงชีวิต คือบริเวณบ้านห้วยเมืองงาม อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ เมื่ออดีต พื้นที่ป่าต้นน้ำลำธารแห่งนี้มีการบุกรุกแผ้วถาง เพื่อทำไร่เลื่อนลอย จนกลายเป็นพื้นที่เสื่อมโทรม ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม แต่ด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกลของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่มีพระราชสวนีให้จัดตั้ง โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สำหรับเป็นแหล่งจ้างงานให้แก่ราษฎรที่อาศัยอยู่บนพื้นที่สูง พร้อมกับราษฎรบริเวณใกล้เคียง โดยมีหน่วยงานหลักสนองพระราชดำริ คือกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันดำเนินการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่สูง ควบคู่ไปกับการฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกทำลาย ซึ่งคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สนับสนุนงบประมาณ ในการส่งเสริมอาชีพให้แก่ราษฎรในชุมชนห้าหมู่บ้าน ประกอบด้วย บ้านบาหลา บ้านห้วยเต่า บ้านห้าหก บ้านอาซู และบ้านอาเธอ ส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าลีซอ เผ่าอาคา และเผ่ามูเซอร์ ได้แก่ส่งเสริมการทำเกษตรกรรม งานศิลปาชีพจักสานไม้ไผ่ งานเพาะชำกล้าไม้มีค่าทางเศรษฐกิจ งานรวบรวมและขยายพันธุ์ไม้ป่า เพื่อสนับสนุนให้ชุมชนปลูก เช่น เพาะชำกล้าหวาย
เราก็ได้น้อมนำแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือท่านให้จัดตั้งโครงการนี้ขึ้น แต่สองที่ต้องเน้นก็คือว่าท่านให้ฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกทำลายบริเวณนี้ให้กลับมาสมบูรณ์ดังเดิมนะครับ แนวทางนี้เราก็ได้น้อมนำและเราก็ได้นำ ให้หน่วยงานร่วมทั้งหมดนะครับได้ทำการ ดำเนินการทุกอย่างจนวันนี้ที่มันสำเร็จแล้วราษฎรของพระองค์ท่านเนี่ยได้มาเรียนรู้หลักวิชาการในการทำการเกษตรที่นี่พอเรียนรู้เสร็จก็ปรับเอาไปใช้ข้างล่างนะครับพอปรับไปใช้ข้างล่างเสร็จก็จะมีอาชีพในการเกษตรนะครับก็สามารถเลี้ยงตัวเองในเรื่องนี้ได้นะครับนะปัจจุบันเราสามารถตรวจสอบได้ว่า ตัวชี้วัดในเรื่องของความก้าวหน้าในเรื่องของเงินเดือนหรือค่าใช้จ่ายหรือรายได้ของเขาเนี่ยมีมากขึ้นทุกห้าหมู่บ้านเป้าหมายของท่านนะครับในส่วนที่สองเรื่องของน้ำอย่างที่นำเรียนไปว่าน้ำที่นี่เนี่ยเปรียบเสมือนเป็นผู้ผลิตน้ำแห่งใหญ่นะครับเพราะว่าเรามีลุ่มน้ำที่ใหญ่มากที่นี่น้ำสาขาก็เยอะนะครับน้ำนี่เป็นตัวชี้วัดได้ยังไงเราตอบว่าเรามีการวัดปริมาณน้ำสิบครั้งที่ผ่านมาเราพบว่าในช่วงฤดูแล้งเนี่ยก็ยังมีน้ำอยู่ที่นี่แล้วก็ที่สำคัญคือน้ำสายเนี้ยได้หล่อเลี้ยงชุมชนกว่า สี่พัน ครัวเรือนด้านล่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำข้าวปลูกข้าว หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าไร่แล้วในเรื่องของการทำเกษตรอีก สองถึงสามพัน ไร่ในที่นี้
ส่วนผลผลิตทางการเกษตรของราษฎรนั้นมีตลาดรองรับ คือมีทั้งผู้ที่เข้ามารับซื้อถึงแปลงปลูก และส่งไปจำหน่ายในตลาดร้อยใจรัก ทำให้ผลผลิตไม่ตกค้าง และมีรายได้ที่แน่นอนและมั่นคง ดังเช่น นางอาซือมาแสนย่าง หนึ่งในราษฎรชนเผ่าชาวลีซอ ที่น้อมนำแนวพระราชดำริมาทำการเกษตร จวบจนถึงปัจจุบันนี้ประสบความสำเร็จ นับเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ราษฎรบนพื้นที่สูงได้รับประโยชน์จากโครงการ ทำให้มีชีวิตและดำรงชีพอยู่กับป่าได้อย่างมีความสุข ในรูปแบบ คนสร้างป่า คนอยู่กับป่าอย่างเกื้อกูลกัน เป็นไปตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้สนองพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาต่อยอดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ และสร้างจิตสำนึกภายใต้การมีส่วนร่วมของชุมชน ทำให้มีจิตสำนึก รัก เห็นคุณค่าของทรัพยากรป่าไม้ โดยไม่มีการทำลายผืนป่า
ทางโครงการพระดำริห้วยมะงามเนี่ยก็ได้น้อมนำแนวทางพระพระราชปณิธานเนี่ยมาใช้ก็คือในเรื่องของการสืบสานก็อย่างที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ให้ฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกทำลายนะครับทางเราก็สืบสานเรื่องนี้มาโดยตลอดนะครับให้ให้ให้แก้ไขให้ป่าแห่งเนี้ยกลับมาให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับส่วนการรักษาของเราณวันนี้เนี่ยการรักษาไม่ไม่ใช่เฉพาะเพียงเราป่าไม้ฝ่ายเดียวนะครับหน่วยราชการฝ่ายเดียววันนี้เราสร้างจิตสำนึกนะครับแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมและให้ชุมชนหรือชาวบ้านหรือนักเรียนเนี่ยได้ตระหนักถึงนะการรักษาป่าผืนนี้เพราะว่าในอนาคตป่าผืนนี้ก็จะเป็นสมบัติของเขานะครับแล้วเขาก็สามารถที่จะมาใช้ จากประโยชน์จากป่านี้ได้นะครับและการต่อยอดของเราในวันนี้เราอย่างที่นำเรียนไปแล้วคือการต่อยอดของโครงการผลิตห้วยเมืองงามวันนี้เราก็ได้น้อมนำแนวทางที่ในเรื่องการต่อยอดของในเรื่องของการที่ให้ผืนป่าแห่งนี้มีน้ำนะครับมีป่าที่จะไหลหล่อเลี้ยงให้กับชุมชนข้างล่าง สี่พัน กว่าครัวเรือนเนี่ยได้ใช้น้ำสายนี้นะครับได้ใช้ป่าแห่งนี้นะครับที่ว่าการต่อยอดของเราไปเนี่ยณวันนี้เราจะเห็นได้ว่าการต่อยอดของเราเนี่ยชุมชนในพื้นที่ห้าหมู่บ้านเนี่ยได้มีรายได้จากการเก็บหาของป่าหลายๆชนิดนะครับและที่สำคัญเด็กนักเรียนเนี่ยได้มาเข้าค่ายที่นี่ได้มาทำอะไรนี่เขาก็จะเป็นการต่อยอดให้เขาได้รับรู้ว่าป่ามีประโยชน์เขาอย่างไรและเขาควรจะต้องดูแลป่าอย่างไรเพื่อให้มันยั่งยืนครับ
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้ ดิฉันชลพร ณ พินทากร สวัสดีค่ะ